สรุปดราม่าร้านขายของเล่นชื่อดังย่านสะพานเหล็ก ถูกแฝดมาเฟียขู่ยิง ยูทูบเบอร์ดังยังโดน มาแล้วค่ะกับ Social Express รายการที่พร้อมจะสรุปทุกเรื่องราวดราม่าและทุกๆประเด็นร้อนในสังคม เพื่อที่จะให้คุณทุกคนไม่ต้องตกเทรนด์ค่ะ ในวันนี้พบกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว ไอเอ็น เอ็น ค่ะ กำลังกลายเป็นประเด็นนะคะที่สร้างความตกใจให้กับสังคมเลยก็ว่าได้ค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางเพจ Facebook ของ Atongshopp หรืออาตงค่ะ ซึ่งเป็นร้านขายของเล่นชื่อดังย่านสะพานเหล็ก เขาได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์นะคะ ที่ทางร้านถูกกลุ่มบุคคลซึ่งเป็นพ่อค้าอันธพาลค่ะ ตั้งตนเป็นมาเฟียขาใหญ่ในห้างนะคะ บุกเข้ามาข่มขู่กรรโชกทรัพย์และทำร้ายร่างกายถึงในร้านค่ะ รวมทั้งยังมีพฤติกรรมนะคะ ที่ไปข่มขู่คุกคามบุคคลที่เกี่ยวข้องกับร้านด้วย โดยที่ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลยค่ะ โดยเจ้าของร้านผู้เสียหายเขาได้ระบุข้อความด้วยคุณผู้ชมว่าทางร้านของเรานะคะ ถูกพ่อค้าอันธพาลในห้างข่มขู่คุกคามค่ะ จนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นในสังคมค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในวันนี้ Social Express นำมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้ว แต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามประเด็นนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ทางร้านไม่ทนโพสต์ระบายถูกคุกคามจากพ่อค้าอันธพาลในห้าง โดยเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางเพจ Facebook ของ Atongshopp หรืออาตงค่ะ ซึ่งเป็นร้านขายของเล่นชื่อดังย่านสะพานเหล็กนี่เลยค่ะ เขาได้มีการโพสต์เล่าเรื่องราวนะคะ ที่พวกเขาเนี่ยถูกข่มขู่คุกคามจากพ่อค้าอันธพาลในห้าง โดยเขาเล่าเรื่องเอาไว้แบบนี้ค่ะ ร้านของเราถูกข่มขู่คุกคามจากพ่อค้าอันธพาลในห้างค่ะ คิดอยู่นานว่าจะโพสต์ดีไหม แต่คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าทำไมต้องกลัวคนที่มาข่มขู่เรา ทั้งๆที่เราไม่ได้ผิดอะไร โดยเรื่องเริ่มต้นมาจากคู่แฝดแม็กและไม้เปิดร้านขายของเล่นในตึกเดียวกัน ทั้งคู่มีนิสัยเป็นอันธพาล หลายครั้งเวลาที่ทั้งคู่ไม่พอใจใครในตึกนะคะ ก็จะพากันไปข่มขู่คุกคาม ลามไปถึงการทำร้ายร่างกายด้วย เวลาคุกคามหรือว่าทำร้ายร่างกายใครก็ท้าให้ไปแจ้งตำรวจได้เลย เพราะว่าตำรวจเนี่ยทำอะไรพวกเขาไม่ได้ ตัวละครต่อมาก็คือกายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเด็กฝากที่แม็กและไม้เอามาฝากให้ทำงานกับทางร้าน ซึ่งระหว่างที่ทำงาน กายมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์หลายอย่างเลย เช่น หยุดงานบ่อย สูบบุหรี่ภายในร้าน มาทำงานสาย รวมถึงชอบชวนคนนอกเข้ามาบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ ซึ่งเป็นที่เก็บเงิน ทางร้านได้ทำการตักเตือนแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีการปรับปรุง ทางร้านจึงจำเป็นต้องยุติการจ้างงาน ทำให้ในกายพ้นสภาพพนักงานของทางร้านไปตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และเมื่อคู่แฝดแม็กกับไม้ทราบว่ากายถูกเชิญออก ทั้งคู่ก็ไม่พอใจค่ะ จึงข่มขู่เจ้าของร้านเพื่อบังคับให้จ่ายเงินเดือนให้กับกายเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นเวลา หนึ่ง ปี รวมเป็นเงินแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท โดยให้กายรับหน้าที่ทำงานต่างๆที่เจ้าของร้านมอบหมาย ซึ่งไม่ใช่ในฐานะพนักงานของร้าน โดยเจ้าของร้านก็เคยให้ไปเรียนขับรถเพื่อให้มาเป็นคนขับรถก็ไม่เรียน จนกระทั่งปัจจุบันกายก็ยังไม่มีการช่วยธุระใดๆอย่างที่เคยคุยกันไว้ค่ะ จากนั้นนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณบ่ายสองค่ะ กายเดินทางมาที่ร้านเพื่อที่จะมารับเงิน พนักงานได้โทรติดต่อเจ้าของร้านจนได้รับคำตอบว่าให้กายรอหลังวันที่ ห้า กรกฎาคม เดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ แต่คำตอบกลับทำให้กายไม่พอใจ จึงโทรตามลูกพี่สองแฝดให้มาที่ร้าน พอมาถึงนะคะ ทั้งคู่ก็พยายามติดต่อเจ้าของร้าน แต่ก็ได้คำตอบเดียวกันว่าให้รอหลังวันที่ ห้า กรกฎาคม ก็ยิ่งทำให้พวกเขาไม่พอใจเข้าไปใหญ่ค่ะ เราที่งงว่าเงินจำนวนนี้คืออะไรก็เลยสอบถาม แต่ก็ได้คำตอบกลับมาว่า มึงเกี่ยวอะไรด้วย ซึ่งเราก็ตอบว่าเกี่ยวสิ เราเป็นหุ้นส่วนร้านนี้ แม็กและไม้ยังคงพยายามติดต่อเจ้าของร้านให้เอาเงินมาจ่ายภายในวันนี้ให้ได้ แล้วยังเริ่มแสดงพฤติกรรมอันธพาลไล่ลูกค้าในร้านออก และสั่งให้ปิดร้าน แต่เราไม่ทำ แม็กที่โกรธจัดก็เริ่มทำลายข้าวของของร้าน ก่อนจะสั่งให้กายกับสมุนอีกคนนั่งเฝ้าร้านไว้ จนกว่าเจ้าของร้านจะเอาเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาจ่าย ตอนนั้นยอมรับว่าเราเองก็เริ่มโกรธที่พวกเขามาทำลายข้าวของในร้านแบบนี้ ก็เลยพูดไปว่าของสกปรกหมดแล้ว โอ้ my god จุดนี้มันทำให้แม็กเริ่มด่าทอและเกิดเหตุการณ์ตามในคลิป ซึ่งเราถูกกระชากผมและหน้ากากอนามัย หลังจากลงมือทำร้ายร่างกายเสร็จ แม็กก็ข่มขู่ว่าถ้าอยากเปิดร้านต่อ เราจะต้องถอนตัวจากการเป็นผู้ถือหุ้นของร้าน และต้องไล่พนักงานที่พวกเขาไม่ชอบออก เขาถึงอนุญาตให้ร้านเปิดขายของต่อไปได้ ส่วนไม้เองก็พูดจาข่มขู่สารพัด แต่สถานการณ์ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น คู่แฝดก็ยังพาพวกมาหาเรื่องที่ร้านเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม จนตำรวจเข้ามาระงับเหตุ และช่วงค่ำวันเดียวกันก็มีชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาที่โกดังเก็บของของตน และปาขวดโซดาเข้ามา ซึ่งลักษณะคล้ายกับคู่แฝด แต่ไม่ยืนยันว่าใช่หรือไม่ ทางด้านเฮียตงเจ้าของร้านบอกว่าที่ผ่านมาตนยอมฝาแฝดคู่นี้มาโดยตลอด เพราะไม่อยากมีปัญหา แต่ระยะหลังเริ่มหนักขึ้น มีการทำร้ายร่างกายพนักงานของร้าน ข่มขู่สั่งให้ปิดร้าน จนตนขายของไม่ได้ หลังเกิดเหตุตี้หุ้นส่วนร้านได้ไปแจ้งความกับสน.พระราชวัง ซึ่งแนะนำให้มาแจ้งความทุกครั้งที่โดนข่มขู่ หลังจากทราบว่าทางตี้แจ้งความ สองแฝดได้ส่งนายกายมาข่มขู่ถึงในร้าน รวมถึงมีการมาข่มขู่ว่าถ้าเรื่องยังไม่จบและมาเปิดร้าน มีปัญหาแน่นอน วันนี้ปลอดภัย แต่พรุ่งนี้ไม่รับประกัน ยูทูบเบอร์ชื่อดังผวาถูกขู่แทงจะจัดการเรียงตัว คู่กรณีของสองแฝดมาเฟียยังไม่ได้หมดแค่นี้ค่ะ ยังมียูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ อิ๋วเนครอส และแป้งซีบิงค่ะ ซึ่งทั้งคู่เล่าว่าระหว่างที่กำลังเดินซื้อของอยู่ที่เมกาพลาซ่านะคะ อยู่ที่บริเวณชั้นสามค่ะ อยู่ดีๆหนึ่งในสองแฝดมาเฟียนะคะ ก็เดินเข้ามาประชิดตัวค่ะ หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาถามค่ะว่าสนิทกับตี้หรอ ถ้าจะเดินก็เดินดีๆนะ แล้ววันนี้ขอกระทืบฝากได้ไหม ระหว่างเดินเดินอยู่จะโดนแทงไม่รู้ตัว และอย่าเดินบ่อยเพราะที่ร้านไม่ต้อนรับ ทางด้านแป้งซีบิงค่ะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ชั้นสาม แต่ว่ายืนรออยู่ที่บันไดชั้นล่าง โดนตะโกนใส่ว่า แก๊งพวกมึงระวังตัวไว้ ครั้งนี้จะปล่อยไปก่อน แต่ครั้งหน้าจะให้รับประทานลูกตะกั่ว แฝดมาเฟียโต้กลับแค่ทะเลาะเรื่องเล็กน้อย และจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ได้มีทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กค่ะ ซึ่งร้านที่เกิดเหตุเนี่ยปิดเงียบ ทีมข่าวก็เลยไปยังร้านคู่กรณีค่ะ ซึ่งทางด้านของนายแม็กนะคะ ได้มีการเปิดใจให้สัมภาษณ์ โดยนายแม็กบอกว่าตนเองกับคู่กรณีนายตงและนางสาวตี้มีปากเสียงกันเนื่องจากเพื่อนที่รู้จักชื่อกายเนี่ยเคยไปทำงานที่ร้านของคู่กรณี แต่ว่ามีปัญหากันเรื่องเงินค่ะ พอจะไปคุยไปเคลียร์กันฝั่งตนเองก็ถูกด่าทอ แล้วก็นางสาวตี้เนี่ยมาด่าตนเองว่าสกปรก ทำให้ตนเองอารมณ์ขึ้นเข้าไปดึงจุกผมถามเพราะความโมโห หลังจากนั้นนะคะได้มีการเคลียร์กันจนจบและจะลงมาขอโทษ แต่กลับส่งคนมาที่ร้านตนเองและโทรศัพท์มาข่มขู่ อ้างเป็นคนของมาเฟียชื่อกี่ลูกน้องแปะก้ง ย่านเยาวราช และมีตำรวจสน.พระราชวังเข้ามา และอ้างถึงผบตรค่ะตอนนั้นตนเองยังงงว่าเกี่ยวข้องอะไรกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยืนยันว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่มาเฟีย ไม่เคยเรียกรับเงินใคร การทวงเงินเป็นเรื่องของนายกายอดีตลูกน้องของนายตงไม่ได้เกี่ยวกับตนเองค่ะ กันจอมพลังบุกศูนย์การค้าดังย่านสะพานเหล็ก หลังจากที่ร้านขายของเล่น Atongshopp เขาได้มีการโพสต์เรื่องราวการถูกข่มขู่โดยอันธพาลมาเฟียดังกล่าวนี้นะคะ ทางด้านของกันจอมพลังค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเนี่ยได้เจอแม็กคู่กรณีของผู้ร้องเรียน แล้วก็ได้มีการสอนไปหลายๆอย่าง ซึ่งแม็กก็เข้าใจรับผิดในส่วนที่ทำ แล้วก็รับปากว่าจะไม่ไปยุ่งกับใครอีกส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ให้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินการไป นอกจากนี้นะคะ กันจอมพลังก็ยังได้ประสานพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์โคสิทธิ์สุริยมณี ผู้กำกับการสน.พระราชวังเรียบร้อย เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวค่ะ พร้อมกันนี้กันจอมพลังได้ฝากถึงแม็กขอให้รักษาคำพูดที่ได้ให้ไว้ หากทำได้ก็จะเป็นผลดีกับตัวแม็กเอง แต่ถ้าผิดสัญญากับตนก็เชื่อว่าแม็กคงรู้ว่าจะไม่ได้เจอตนในบริบทมาเดินเล่นแบบนี้แน่ ทางห้างเคลื่อนไหวหลังโดนกระแสดราม่าโจมตี จากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ทางด้านของห้างก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะ โดยมีการโพสต์ข้อความนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook ค่ะ โดยระบุว่าตามที่ผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ใช้บริการทุกท่านทราบเรื่องเหตุทะเลาะวิวาทของร้านค้าภายในศูนย์การค้า เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณชั้น หก นั้น ศูนย์การค้าใคร่ขอแสดงความเสียใจและขออภัยอย่างสูงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดเสียงดังและสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้มาใช้บริการภายในศูนย์การค้า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางศูนย์การค้ามิได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ศูนย์การค้าได้ดำเนินการผลักดันบุคคลที่ก่อให้เกิดความไม่สงบออกจากพื้นที่ภายในศูนย์การค้าแล้ว รวมทั้งได้ประสานงานสถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่อาคาร และเจ้าหน้าที่โฟร์แมน ให้รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ทั้งนี้ศูนย์การค้าได้ให้ความสำคัญอย่างสูงสุดในเรื่องของความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ใช้บริการทุกท่าน เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการเข้าใช้บริการภายในศูนย์การค้า ทางศูนย์การค้าได้ห้ามบุคคลดังกล่าวเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์นะคะของพ่อค้าอันธพาลที่ทำตัวเป็นมาเฟียที่เกิดขึ้นย่านสะพานเหล็กค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามดราม่าร้อนประเด็นดังแบบที่ไม่ต้องตกเทรนไปกับ Social Express อีกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ YouTube ของ ไอ เอ็น เอ็น News ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดในทุกๆความแซ่บทุกๆประเด็นดราม่าที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในตอนต่อๆไปค่ะ